นอนบ่หลับเลยคืนนี้เต็มที่ใจปั่นป่วน เหลือวันเดียวเท่านั้นนางสิได้แต่งงานใจสะทกสะท้านปาน
นะครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องนะครับ ผู้ให้เกียรติติดตามรับฟังนะครับทางช่อง YouTube ของเฮานะครับมื้อนี้ นะครับถือโอกาสดีนะครับนำพาพี่น้องนะครับมา อ่านะครับอยู่ที่บ้านคุณแม่สนิท นะครับซึ่งเป็นนางเอกหมอลำ อ่านะครับแต่กี้แต่ก่อนนี่ถือว่าดังมากเลยทีเดียวนะครับพี่น้องครับจากคณะสงวนศักดิ์รุ่งเสน่ห์นะครับบ่สิเป็นลำเลืองปัตตาจลาบ่สิเป็น อ่าช้างสารงูเห่าขาเก่าเมียรักจังซี่พี่น้องนะครับมื้อนี้ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งอยู่หม้องนี้นะครับตอนนี้อาจารย์สนชัยอยู่ทางในนะครับกำลัง ซ้อมกลอนลำกันพี่น้องนะครับกลอนลำนี่เป็นกลอนลำที่แต่กี้แต่ก่อนนะครับย้อนหลังขึ้นไปจักว่าจักปีแล้วพี่น้องนะครับเพิ่นได้บันทึกเสียงไว้นะครับมื้อนี้ก็ได้สิพาพี่น้อง นะครับไปเบิ่ง อ่านะครับการซ้อมลำของเรา
หาซื้อว่ามา
นะครับ
ก่อนล่ำซื้อ
คุณแม่สนิทนะครับ
มันมันเกี่ยวกับเรื่องอะไรเปิดฟัง เปิดฟัง
เอาอันอันเฮาลำใบบัวก่อนเถอะ
นี
เอาเอาล่ำมือ่นั่นแหละนั่งมือนั่นละมือ
มาแล้วมาแล้วนะครับพี่น้องครับ
เอาเข้าไปตาบ่แซ่บก่อน
คุณแม่สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้
อืม มื้อนี้มาทบทวนก่อนล่ำ
ฮะ อิหยังก่อ
มาทบทวนก่อนล่ำเรื่องปัตตาจารา
ทบทวนก่อนลำ
เรื่องปัตตาจารา
เรื่องปตาจารา
นี่นี่นี่ให้เบิ่งนี่สมมติ
จักปีขึ้นหลังแล้วนี่นี่ครับพี่น้องครับ
อันนี้จักปีขึ้นหลังกับซ้ำ
อันนี้เป็นเป็นตำรา
เป็น
ตำราก่อนลำล้วน
ตำราก่อนล่ำกับเหล่มใหญ่ปึกใหญ่นี่แหละล่ำจบเรื่องอยู่นี่หมด
ๆนะครับ ซึ่ง ซึ่งต้นฉบับนะครับนางเอก
นั่งนั่งเอกเนี่ยต้นต้นฉบับ
กับผู้นี้คุณแม่
นี่
นะครับนางเอกผู้นี้แหละพี่น้องเลย
มื้อนี้เฮาก็เลยมื้อนี้เฮาก็เลยมาตามตามตามเบิ่งว่า
ครับ
ทวนก่อนล่ำแบบใดเดี๋ยวสิพาไปซ้อมก่อนล่ำ
ย้ำย้ำเขามาจากหน่อยเนี่ยมันอยู่ให้อยู่ในเฟรมกล่องจักหน่อย
เดี๋ยวสิพาไปซ้อมก่อนล่ำ
เออ ครับ
เพราะว่าหนึ่งคือเสียง
เฮาก็มาเปิดพัดลม
เสียงเฮาต้องการอยากให้เสียงได้คงอยู่แล้วก็เสียงให้อยู่ในหูของพี่น้องผู้เพิ่นมัก
ครับ
ยามไปกดพัดลมเลยน่ะ
อยู่เมืองนอกเมืองหน้า
ว่าเป็นหยังครับ
เอ่ออยู่เมืองนอกเมืองหน้าเพิ่นก็ได้ยินเสียงแล้วเพิ่นก็คือฮอดบ้านเพิ่นก็บอกว่าโอ้ยให้ล่ำแม่เราเราล่ำเป็นนั่นเรื่องบ่มีคนล่ำให้เราล่ำแตะก่อนของเราน่ะก็ได้ว่าซั่นว่าเฮาเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวมื้อนี้เอาก่อนล่ำมาส่งอันมาก่อนล่ำมาให้ซะก่อนเนี่ยแต่ว่าก่อนล่ำหลาย
ครับ ครับ
เอ่อบทบาทของปัตตาจารา สีเหย้าซ้ำใดนั่นเอาพ่อ พ่อก่อนใดจำได้
เป็น เป็นสังเขปให้พี่น้องได้ฟัง
เออพ่อก่อนใดจำได้ให้ลูกหลานเขาเลียนแบบ
ครับ
แต่ว่าขั้นผู้ใดเลียนได้นี่ย่อมือสุดศอก
ครับ
เออเพราะว่านางปัตตาจาราเนี่ยออกหลายกว่ามู
อืม
คันเมื่อใดปัตตาจาราเจ้าภาพขอมาเนี่ยนางไห้นางเอกอ่ะ
ก็ถือ ก็ถือว่าเป็นนางเอกของเรื่องก็ต้องออกหลายกว่าหมู่
เออ
อืม
นางเอกท่าลูกีกับปัตตาจาราเนี่ยคำแต่พ่อท่าลูกีไปแล้วเนี่ยตายไปแล้วเนี่ยปัตตาจารากับคำคือเก่า
ครับ อืม
นี่ก่อนล่ำนี่มันมันมันมีมันมีก่อนมีก่อนล่ำหลายแต่ว่าเดี๋ยวสิเดี๋ยวเสียไป ทวนซะก่อนซ้อมซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ซ้อมซ้อมซะก่อนเดี๋ยวจะค่อยจะค่อยร้องพี่น้องได้ฟังเนาะถือว่าเฮาไปซ้อมเนาะ
แต่ว่าซ่อมมาตัวเนาะสวนปานนี้แม่เพิ่นสิจื้อได้แม่น
เออ
อืม
บ่
เอานี่มอบมอบ
จักปีจักปีคืนหลังล่ะครับแม่
เอา
ปัตตาจาราตั้งแต่ปี
แตะปีแม่ไปอยู่แม่มาอยู่น้ำสงวนศักดิ์แตะปีสิบหก
สองพันห้าร้อยสิบหก
ก่อน
แม่น
ก็คือได้รับ
หน้านั้น
ได้ได้รำเป็นปัตตาจาราเลย
ก่อน แม่นบ่มามาใหม่ๆนี่ก็มาลำเป็นลูกเป็นหนังสิแหม่
อ๋อครับ
อืม
แต่พ่อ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 แม่สวีออกไปก็บ่มีคนลำใดแม่นบ่ล่ะ
อืม
อืม
ก็แม่ก็เลยมาเรียนต่อ
<coughs> ครับ
บอกก่อนนั้นแม่ออกโรงเรียนมาแม่ก็เรียนลำนำอยู่แต่ว่าแม่บ่ได้มาอยู่นำสงวนศักดิ์แม่อยู่นำคณะอยู่ในบ้านอยู่ว่าแต่กี้อยู่บ้านก็มีหมอลำคือกัน
โอ
อืม ครับ
้
อยู่นำคณะสงวนสมสมานศักดิ์
ผม อืมสมานศักดิ์
บ่แม่นสงวนศักดิ์
เออสมานศักดิ์ก็เป็นลูก
เออสมานศักดิ์ก็ได้ยินอยู่พ่อสงวนศักดิ์ดังสมานศักดิ์ก็มาแซม
กับ กับ ก็เป็นลูกน้องเพิ่นคือกันสมานศักดิ์ก็เป็นลูกน้องสงวนศักดิ์คือกัน
อ๋อ
ครับ
แล้วก็สมานศักดิ์ก็มาเปลี่ยนเป็นขมวน
อืม อืม
ขมวนศักดิ์กับน้องสาวเพิ่นคือกัน
โอ้เครือ
อืม
จากขมวนศักดิ์เศร้าแล้วก็เลยมาอยู่น้ำสงวนศักดิ์
หมอลำ
ครับ
ครับ
อยู่หลายนั่นอยู่
อืม
แต่กี้หมอลำมันหลายเนาะ บ่คือซุมื้อนี้
แม่น
ซุมื้อนี้หมอลำตั้งขึ้นมาแล้วก็ยุบวงไป เพราะว่ามันสู้พิษเศรษฐกิจบ่ไหว
แม่น
แล้วก็เพราะว่าหมอลำนี่ซุมื้อนี้ต้องลงทุนหลาย
ครับ
แข่งขันหลายนะครับ
เอา
ตะกี้
เดี๋ยว
ตะกี้หมอลำแม่ยิ่งสิบคนนี่ขนาดใหญ่วงใหญ่ที่สุดเลยลูก
อืมครับ
เออ
คันมีแม่ยิ่งสิบคนนี่ขนาดถือว่าวงใหญ่
ครับ
แดนเซอร์ก็บ่มีติ
เรียนเซอร์อยู่หันผู้ล่ำก็อยู่หันนักร้องก็อยู่หันอยู่น้ำ
โอ้ โอ
อืม
กันเบิด
้
อืม
ซัพพอร์ต
หมายถึงว่าบุคลากรคนหนึ่งนี่ต้อง ต้องเล่นได้หลายอย่าง
ได้ทุกอย่าง
อืม ประมาณนั้นนะครับพี่น้อง
คันมือนี้นางเอกบ่มาจับผู้ใดจูดเป็นนางเอก
เออ
ให้ได้น้ำกันเบิด
บ่คือสมัยซุมื้อนี้เขาเจ้าแยกเป็นแผนกเนาะ
โอ้
เขาเจ้าเลี้ยนเลี้ยนแซมกันไว้เลี้ยน
แดนเซอร์ก็แดนเซอร์ต่างหาก
เล่นเล่น
แซมกันไว้
อืม
เล่นเลี้ยนซ่อนกันไว้คันผู้นี้คันผู้ว่าผู้นี้เจ็บเป็นอื่นก็คือเอาผู้นั้น
ครับ
เออ
ซ่อนจังซี่แหม
อืม
คือพระเอกคือกันนางเอกคือกันเด้
บ่หน้าที่
ครับ
ตัวโกงคือกัน
ไผว่าหน้าที่มันจังซี่เด้
อืมอืมครับ
เออเลี้ยนเนี่ยนี่สมมติสมมติจังซี่เลี้ยนเลี้ยนเปิดรับเลยเนี่ยจะเป็นตัวโกงตัวร้ายตัวหยังก็แล้วแต่
อืม ครับ
เออแทนกันได้หมด
อันนี้คือ คือหมอลำสมัยเก่ากับสมัยใหม่มันต่างกันเนาะ ครับ การลงทุนก็ต่างกัน
เออ
นะครับ
แต่ว่าแต่ว่าอาจารย์สนชัยนี่ไปอยู่รุ่นสุดท้าย
ครับ แล้วก็ยุบวงติ
เออรุ่นสุดท้ายก็ได้รำอยู่วงสงวนศักดิ์นี่ล่ะ
เออ แล้วก็ยุบวงบ่หรือจั่งใด ไปอยู่
อ่าบ่ยุบบ่ยุบเอ่ออยู่ช่วงสุดท้ายมันก็คือวาดว่าล่ะเนาะคุมื้อมันพัฒนามันเจริญขึ้น
อืม
แม่น
บุคลากรเนี่ยมันหายาก แดนเซอร์ก็หายากในยุคปัจจุบันนี่เด้แต่กี้แต่ก่อนก็ได้ไปหาต้องไปเว้าพ่อเว้าแม่
ครับ อืม ครับ
อืมที่
เออพ่อแม่ให้มาลูกบ่อยากมามันก็บ่ได้ลูกมาพ่อแม่บ่ให้มาก็บ่ได้ทั้งสองต้องพร้อมกันหมดจังค่อยสิมาได้
ครับ อืม
หาลางเที่ยนี่มาซ้อมเล่นจนสิเป็นออกงานแล้วมาดึงลูกกลับเนี่ยจังซี่ก็มี
หมอลำแต่กี้มันมาเรียนไปเรียนคือเขาเรียนหนังสือนี่ตัว
เออ
ครับ
แม่แม่มาอยู่น้ำสงวนศักดิ์ใหม่ๆนี่แม่สิมาอยู่น้ำเพิ่นระยะ แต่บ่คันเข้าพรรษาแม่มาอยู่เดือนหก
อืม
มาเรียนอยู่หันบ่ได้เมียบ้านบ่ได้เมียไสจนว่า ออกพรรษาแล้วออกพรรษาแล้วแล้วลำจนหมดงานได้ไปยามบ้านทีนึงกลับขึ้นมา
อืม
ไปยามทีละสองมื้อสามมื้อกลับขึ้นมาคืองานมันก็หลายสิแม่ลูก
ครับ ครับ
เออ
งานมันหลาย
ก็คือจั่งเว้าง่ายง่ายคือว่าเราไปเรียนหนังสือจั่งซี้เนาะแม่เนาะ
เราก็บ่ได้เมียบ้าน แม่นแต่มาอยู่เป็นปีเป็นนั่นนี่ขึ้นเมียบ้านทีละมื้อสองมื้อเขาก็กลับขึ้นมาคือเก่า
ครับ อืม เว้าง่ายง่ายคือ คันเปรียบเทียบซะสมัยซุมื้อนี้ก็คือไปเรียนโรงเรียนประจำ
แม่น
แต่ไปเรียนไปเรียนนี่บ่ได้ไปซื่อๆเด้
อืม เออ
ห่อข้าวเด้ใส่ถุงถุงปุ๋ยเด้ไปกินน้ำเด้
ครับ
ของไผของมันได้ไปกินแล้วไปหาหัวหน้าเด้บ่แม่นบ่แม่นไปแบบคู่มื้อนี่เด้แต่งตัวสวยๆพายกระเป๋าแบบ
ปานนี้
นั่น
มาเรียนก็บ่ได้มาบ่ได้มาอยู่นำกันผู้เดียวเด้มาอยู่นำกันสี่คนห้าคน
เออ
ครับ
แต่บ่ได้มาอยู่แต่ซุ่มอยู่บ้านไกลแต่ซุ่มอยู่บ้านไกลก็คือสมัยแต่กี้รถลางมันก็ไปยากมายากเนาะ
อืมแม่น
ครับ
มันบ่คือสมัยซุมื้อนี้ซุมื้อนี้เฮาไป
อืม
ข้าวเดียวเฮาก็กลับขึ้นมาโลดมันรถส่วนตัวหลายแต่กี้โอ้ยตั้งแต่รถ
อืม
ถ้าสมัยเมืองขอนแก่นกับมันจ่าบ่คันนี่ถนนลาดถนนนั่นปูนถนนลาดลูกรังนั่นน่ะ
อืม โอ้ยขีดในทรายพู้นแหล้วแต่กี้แต่ก่อน
เออถนนลูกรัง
เออเดี๋ยวพี่น้องเพิ่น เพิ่นสิติดตามเรื่องเรื่องไอ้ปัตตาจารานี่เดี๋ยวสิมอบหมายให้นางเอกเก่าเป็นทวนของลำซ้อมก่อนลำซะก่อนบัดนี้เฮานั่งฟัง
ครับ ครับ อืม เอาซ้อมบัดทีนี้
อ่าเฮานั่งฟังบัดทีนี้เฮาสินั่งฟัง
ครับ
แต่ว่าบ่อยากให้พี่น้องได้เห็นหน้าเห็นตาดอกซ้อมคำว่าซ้อมนี่ก็คือบ่ต้องเห็นหน้าเห็นตาเพราะว่ามันต้องเบิ่งหนังสือ
ครับ
เออมันผิดก็ต้องเอาใหม่
อืม
เออเพื่อที่อยากได้เสียงให้มันเนียน
ครับ
เออนะครับก็ขออนุญาต เอฟ ซี ของเฮาเบิ่งให้มันจบเอ่อเพิ่นสิลำก่อนใดได้ถนัดถนี้เฮาก็สิเอาก่อนนั้นซะก่อนให้พี่น้องได้ฟังซะก่อนเมื่อซ้อมได้แล้วเตรียมรูปแบบเดี๋ยวสิเพิ่นมาลำเก่าๆมาลำใส่กันบัดนี้
ครับ ครับ
อ่าโอเคเนาะ
อ่า โอเคครับพี่น้องครับผมครับ
ครับโอเคติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย
ครับผม
ครับ ก็ขอบคุณสำหรับพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่กำลังชมตามฮอยอารยธรรมนะครับตอนนี้เราก็ได้นำศิลปินนะครับมาให้ท่านได้ฟัง เป็นต้นแบบเหมือนที่ท่านได้เคยฟังนะครับตามคำเรียกร้องนะครับแสนกว่าวิวที่ท่านเรียกร้องอยากให้ลำใหม่ ตอนนี้เราก็นำมาให้ท่านได้ฟังกันอย่างสมใจ เรื่องเล่าปัตตาจาราหรือเรื่องเล่านะครับผู้นางเอกเก่าปฏิวัติจังใดนั้นเข้ามาฟังกันต่อในช่วงนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับ
นอนบ่หลับเลยคืนนี้เต็มที่ใจปั่นป่วน เหลือวันเดียวเท่านั้นนางสิได้แต่งงานใจสะทกสะท้านปานฟ้าผ่าสวงอก พ่อแม่ตกลงเอาคาดองเขาแล้ว แนวบ่พอใจ นี้ มันเต็มที่ผู้นอนหัว เมาลูกสาวจากคุ้มกะไข่แนบพ่อแม่คอยสวยแล้วแก่บ่ทัน หนาวในใจจนสะบันขันคนอยู่ต้องสำเร็จพ่อแม่คุ้มเอาผัวผู้บ่ทัน เอ้ยว้าว ฉันเสียวจังใดได้มาเหลือใจน้ำตา ไหล นางกะจิตนอนกะจิตเห็นตาหน้าลูกจางนางสิเว้าบ่อาย คิดเห็นความสาบานไว้ขันตายดอมเพิ่นนอนลงไปคือจังเสียงพี่เอิญดังก้องอยู่หู พ่อแม่ยังบ่หูประวัติเรื่องของฉันปาตาจารา ยืนคิดอยู่ผู้เดียวคืนนี้ เพิ่นเขานอนหมดแล้วเด็กสงัดมีดสิลี ตัดสินใจได้คักแล้วพะนางแก้วสีสังลา จำเป็นละมือนี้ลูกขอกราบคารวะลาบิดามารดาห่างไกล ไกล สิ้น ขออย่ามี กำต่อ มาติดตามลูกน้อยโอ้ พ่อแม่นอนตื่นขึ้นบ่เห็นแล้วสิเลียนน้ำของสิติดตามหาทั่วนครกันบุญ บุญเอ้ยบุญบุญพลาลูกมันหน่อยบ่หวังคอยของมูลไปแล้วสิบ่ตาย ให้สิว่าลวงเท้า สุดตั้งแต่สิเว้าพื้น คืนนี้สิรักนี้สิรักนี้ ก่อนนา
บ้าได้ยินตั้งแต่ว่าพวกอำมาตย์ ได้ยินข่าวว่าปัตตาจารา มีคู่มั่นคู่หมายแล้ว ปัตตาจาราสมาลืมคำแท้น้อเนาะคำสัญญากันเอาไว้ เหตุจังใดน้อมื้อนี้ทารุกีนอนบ่หลับเลย
ปัตตาจะละเป็นไฟปีศาจแสงแถลงก่อนร้อนว่าเป็นโมฆะบ่ซื่อตรงกับอาย ย่านแต่เป็นหังใหม่คือคุ้มเพิ่นแสง ขันมักกันแห้งๆมีผู้ด่าผู้ห้ามเหลือใจหายฝ่ายฉัน พวกหมู่เอ้ยซุมมานั่งฟังก่อนพากันลองความเห็นดังฉันหรือไม่ อย่าบันไดขึ้นทั้ง เดี๋ยวเห็นพี่ มีอาการโศกเศร้าอันไหนอ้ายบ่เสื่อนบาน น้องมาหามือนี้มีธุระสำคัญการเวลาจำเป็นอยู่โดนยำคนพอ พี่บ่ทันถามซ้ำนางไข่คำบอกก็ พอกลับแม่เสียวผู้สอนตอนเศร้าแม่นวัน ขันพี่พร้อมคักแน่บ่เอ็นเอียง ว่าสิแบมือรับน้องจังมาหาอาย
โอ้ว่าไดปัตตาจาราตัวนี่แม่
คำบ่พอ ใจซ้อนดอมชายคนอื่น ตอนนี้เป็นกลางคืน และละหมอเดือนบ่แจ้ง ให้พาน้องว่ารักนี้ว่ารักนี้ แน่เด้อ
พี่น้องเอ้ยหลังจากนั้นทารุกีกับปัตตาจารา ได้หนีตามกันไปหวังไปตายเอาดาบหนาหวังสั่งหวังแปร เหตุการณ์ที่ท่านเรืองปัตตาจาราจะเป็นไปอย่างไรนั้นติดตามนางปัตตาจาราเดินเรื่องต่อไปได้แล้วครับ
เสวยผลกรรมให้กระทำไปผิดเหตุพรหมลิขิตขีดเส้นทางให้แล้วหนีเว้นบ่ไกล แล้วแต่เมียบ่เล่าฉินใจมาอาศัยผัวควรสิ่งบ่ควรให้สอนน้อง สามีเห็นดีแล้วเมียยินดีน้ำพี่ ตั้งหลักฐานอยู่หมู่บ้านแห่งนี้ทำสร้างให้สวน ฉันเป็นหญิงสัวสาบานเมืองกาวนินทา ลูกมหาเศรษฐีตำลงเป็น ไห้ ให้กะยันยำนาปัตตาจะลา เดี๋ยวนี้ขาดที่เพอ สามีน้องให้คิดเบ่งทรัพย์สมบัติมากล้นตัวน้องบ่เกี่ยวพัน เพราะความรักตอนนั้นผูกมัดหัวใจ ผัวคนงามชายให้เป็นชายแท้อย่ามีแห่มาแจมข้าวสมหวังพี่อย่าหวังนังแพงเปลี่ยนแปลงใจเลี้ยว เฮาเที่ยวทาง มีเส้นเอากันมาบ่ได้แต่ พ่อแม่ของสาบแสงสุมญาติพี่น้องตาทิมบ่ห่วง พี่เอ๋ย
ปัตตาจลาเฮามาอยู่หม่องนี้แล้วทุกปันใดก็ทนเอาเด้อนางเด้อ อ้ายสิไปหาต้นไม้ มาปกเถียงนาพอได้มุ่งให้ลูกอยู่ปัตตาจลาทาพีอยู่นี่เด้อ
แม่ไก่เอ็ดอลาคือดังเดียวกันหันหน้ามองบุตรตาได้ก้าวจาวอนเว้า อยากกินข้าวกับปลาลูกผัดบา น้ำตาแม่ลังย่อยอ่อนซ้อนให้บาดบ่มี อดทนไว้ซ้ำบิดาเจ้าตา ลูกเอวไหลเศร้า ไปหาเขาเย็นแล้วแต่มือวาน ปั้นบ่ได้มันไงฝนตกค่ำเมื่อเช้ากินเมื่อจนให้ทนไว้ เพื่อสิจำฝนตกค่ำมันเปื่อย ฟังเสียงเอื้องอ่อนห้องตามห้วยและนอง กบจะน้องวุ่นวุ่นฝนกระงาดเบาบางมือปลาล็อกกุมมันเรานอนกินแล้ว นางเก็บทองเฮ นจริงตี คอยสามีไปหาตัดกดใหม่ อยู่เที่ยงน้อยกลางทงนา กลางทงนา พ่อแม่เอ๋ย
บ้า พ่นกกจิกหน่อย กกจิกหน่อยสมงาหนาแท้ ถ้ารุกีสิตัดเอาต้นไม้เอากกจิกหน่อยนี่ล่ะก็จังใบหนาเสียไปมุ่งถึงหน้าให้จุนตะกะ ตอนนี้จุนตะกะกับปตาจาราคือสิคอยอายุบ้าฝนก็สมาตกแห้งแท้ ฟันกกจิกหน่อยเบิ่งกันนะ เอ๊ะ มันนี่ยังมากัดขาเนี่ยมันคือจัง คือจังปวดแท้โอ้ย โอ้ย งูกัดขา ทารุกี ทารุกี ไปบ่ไหวแล้วปัตตาจลาจุนตกา ซอยพอเรซอยพอเรจุนตกาอ้าย
น้ำบ่เห็นห้อยซ้ำกำเนโน ฝนตก พา ว่าแม่นมาสือนี่คะเนได้นั่งแนมสังเกตเบิ่งต้นไม้ลมเท้าเต็มดิน ลมพันพัดตั้งแต่ในเมื่อคืนนี้ สามีเอ้ย หรือกบไม้หักเก่ง ทิ้งคิดไป ทู หรือแม่นผัวผู้ขาไปหาลีลีกหมูโลกพันแม่นเป็นจังสันมือไม่สวยมาก สั่งบ่เห็นกลับไปที่เทียง น้อย สติลอย อุ้มบุตตา ซอ ว่ามาตัดต้นไม้บ่เห็นมองบอนฟัง เดี๋ยวไปขวาและซ้ายคนขวาในดง เหลือแม่หลงทั้งกับมอมผนังได้ว่อนเออ ว่ามา เด้อ หาลูจีป่าวันอ้ายสามีนางไปลง ป่าอยู่ใส นอ ป่าเมียเป็นแม่ไม้ลูกทั้งสองเป็นกำพา สาแล้วพี่บ่เห็นพี่บ่เห็นกำเออ แม่นเว
พี่น้องเอ้ยจอเขามาจวนไก่พ่อปันไฟใหม่ป่าเด็กมาพวกพี่น้องเสียนหม่องปองน้ำตา ปัตตาจรานำหาทารุกีสิพอหรือบ่พอนั่น ให้ปัตตาจราเดินเรื่องต่อไปกับเรื่องปัตตาจราได้แล้วครับ
ลูกผู้น้อยให้แอวอยากกินนมปัตตาจะลานางเพ่งนางลงเคียงอาย เมื่อคำทิ้งเลี้ยงดูนากายาเบิดทุกส่วน แลไปเมือดบ่มีซ้ำผิวเนื้อของเขียว มีทางเดียวสังเกตได้ผัวตายย้อนงูตอดว่าโอโน พวกอสรพิษให้ทำลายให้จุมจม ตายบ่มีพี่น้องคณะญาติวงวานคือกับสัตว์เรือละฉันเกียกที่ดินมองมัว ผัวแพงเอ้ย เก้าสิตายเสียสิตายอดพ่อไปถึงห้องเมืองกรุงสาวัตถีกะไค แน่ พวกพ่อแม่พี่น้องพ่อสิได้ลำเลีย อันนี้แม่ตายอยู่กลางป่าไม้กลางไผ่ปอดเปียว หาปกนาศาสตร์พื้นเดียวสิหอตุ้มผัวไข่กะบอมี วิญญาณพาลูจีอายสามีนางไปลอยลองอยู่ใส่ นอ ป่าเมียเป็นกำพาป่าเมียเป็นกำพาลูก ยาที่สังวะพะเตพิชังตาที่สังละพะเตพลังกัญญานากาลีกัลยาณังปาปะกาลีจะปาปะกัง กำเล่ายัง บ่ทันสิ้นปินนาคืนหาพ่อแม่ แปรใจความย่อย่อเตรียมเขาให้เจนสัน มนุษย์ในโลกกว้างแตกต่างกันไป ทำอันใดได้ผลลัพธ์ตอบสนองฉัน นั้น สิปลูกแตงอุกอ้อยน้าวตาลหวานเบอ เฮ็ดจังใดได้จังสันพระองค์เจ้ากล่าวสอน สวัสดีว่านั้นสำคัญอยู่กับหัวใจคิดอะไร สุภาษิตมันเพิ่นสอนมา แล้ว แนวว่า งขึ้นเนื้อถือทิฏฐิเป็นใหญ่ กำเลยฮักจริงจริงเตียงได้ตั้งแต่คอจิตต่อผัวเพิ่นผัดตายจากแล้วฟังลูกแอวไปน้ำทาง หิวอาหารบ่ได้กินหลายมือ วิดดงกว้างไผสนแสนยาว เห็นลำธารในกว้างตันนาบอนสิไป น้ำมูนี่สิตกแม่กะเสได ไหลบ่มียำเศร้าปาดฟองเพียนฟง อุ้มลูกน้อง ยืนเก้อ มาถึงริมฟ้า นางมองหาทาสิความอิดลาบาอ่อน คอยถ้าคนสิมาพอบุตรตาเอ้ยให้เศร้าเหนื่อย เนื้อสิข้ามแม่น้ำตอนนี้กะบอมีกะบอมี ดีนา ปัตตาจะลาอยู่กลางน้ำมองกลับคืนหาลูกก่อน ฟังเสียงห้องทำไมแม่นกว่ายานอีหยัง เดี๋ยวขึ้นไปพ่อพอม้วนหมูฟุงแล้วมันบินลงอยู่เทียมกุมมันน้อย ย่านมันจิกตอดหน้าตอดตาลูกไส้ แม่ ปาตาจะละ จึงห้องตะโกนก้องไหลหมูแล้วไหลหมูแล้ว ก้อนนา อู้อู้อู้เดี๋ยวเอ้ยอย่าลูกผู้พาไปเด้อ
พี่น้องเอ้ยปัตตาจลาตกวัง ข้าวซวย นี่แหละเขาเรียกว่ากรรมของพ่อของแม่ที่เฮ็ดไว้ปัตตาจลาลูกบ่ฟังความแม่ลูกนอกคอก เพิ่นบอกว่าลูกบ่ฟังความพ่อความแม่ผีแก่ขมอนรกปัตตาจลาได้รับผลกรรมลูกคนน้อยเยี่ยวกับข้าไปลูกคนใหญ่กระโตกนำปัตตาจลาสิเป็นไปจังใดนั้น พี่น้องผู้ที่กำลังติดตามตามห้อยอารยธรรมช่วงนี้พักไว้สำนีสกอนเป็นปริศนาให้พี่น้องได้คิดไว้ตอนหน้า จังคอยมาเดินเรื่องกันต่อไปขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่องตามห้อยอารยธรรมนะครับ